ข้อที่ สามสิบเก้า มีลูกเต๋าสามลูก จงหาความน่าจะเป็นที่ผลคูณทั้งสามจำนวนบนลูกเต๋าหารด้วยห้าลงตัว การที่ผลคูณจะหารด้วยห้าลงตัว มันจะต้องมีห้าเป็นตัวประกอบครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ไปเรื่อยๆครับ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราใช้อีกวิธีหนึ่งในการช่วยทำข้อนี้ ซึ่งจะทำได้ไวกว่า ถ้าจะคิดแยกกรณีแบบนี้ วิธีนั้นก็คือทั้งหมดลบออกด้วย หารห้าไม่ลงตัวครับคำว่าหารห้าไม่ลงตัว แปลว่าไม่มีห้าเป็นตัวประกอบครับ ลูกเต๋ามีหกหน้า หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก ถ้าไม่มีห้าเป็นตัวประกอบ เอาห้าออกไปครับ แสดงว่าจะเหลืออยู่กี่แบบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบ ลูกเต๋าหนึ่งลูกขึ้นแต้มได้ห้าแบบครับ ในเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ทั้งหมดก็คือหนึ่งลบด้วยหารห้าไม่ลงตัวครับ ลูกเต๋ามีสามลูกครับ ขีดสามขีด ลูกแรกไม่เอาห้าครับ แสดงว่าได้ห้าแบบ ลูกสองไม่เอาห้าก็ได้ห้าแบบ ลูกสามไม่เอาห้าก็ได้ห้าแบบ ส่วนด้วยลูกเต๋าสามลูกครับ แต่ละลูกมีหกหน้า ลูกแรกก็มีอยู่หกแบบ ลูกสองก็หกแบบ ลูกสามก็หกแบบครับ นำมาคูณกัน หนึ่งลบด้วยห้าคูณกันสามครั้งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วยหกคูณกันสามครั้งได้สองร้อยสิบหก ให้นำสองร้อยสิบหกมาคูณทั้งเศษและส่วน สองร้อยสิบหกคูณหนึ่งได้สองร้อยสิบหกลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เก้าสิบเอ็ดครับ ส่วนด้วยสองร้อยสิบหก เมื่อเทียบในช้อยจะตอบช้อยข้อที่สองครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาเรียนรู้กันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ